จริงๆ แล้วกฎการบริหารเงินการจัดการเงินเนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีมาในยุคเรานะครับ ต้องบอกว่าศาสตร์และความรู้ในการบริหารจัดการเงินเนี่ยได้ถ่ายทอดมาตั้งแต่สมัยหลายร้อยปีหลายพันปีที่ผ่านมาแล้วครับ ซึ่งผมว่าหนังสือเล่มนี้ครับ The Richest Man in the Babylon เนี่ยเป็นหนังสือที่สื่อสารเรื่องนี้ออกมาได้สนุกและเข้าใจง่าย เหมาะสมกับการเป็นหนังสือการเงินเล่มแรกๆนะครับสำหรับใครที่รู้สึกโอ้ไม่ชอบการเงินเลยอ่ะอยากให้ลองเล่มนี้นะครับเพราะว่าอ่านง่ายแล้วก็มีหลักการหลาย ๆ หลักการที่ผมว่าณปัจจุบันนี้ยังสามารถเอามาใช้ได้อยู่เลย เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังใน Wealth Wisdom Podcast ตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealth Wisdom Podcast ครับ พอดแคสต์ทางการเงินการลงทุนที่จะช่วยทำให้ชีวิตของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามีนัดเจอกันแบบนี้นะครับ ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ สามารถติดตาม Wealth Wisdom Podcast ได้บน Spotify SoundCloud Apple Podcast ครับ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะคุยแบบเห็นหน้ากันแบบนี้นะครับ สามารถมารับชมได้ผ่าน Facebook และ YouTube Guru Living ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับ ใครถนัดช่องทางไหนรับชมรับฟังผ่านช่องทางนั้นได้เลยนะครับในวันนี้ฮะผมมีหนังสือเล่มโปรดของผม ซึ่งเล่มนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะครับ ผมเขียนไว้เนาะก็เป็นหนังสือการเงินยอดฮิตตลอดกาลนะครับ ชื่อว่า The Richest Man in the Babylon นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เรียกว่ากึ่งนิทานแล้วกันนะฮะที่บอกเล่าว่าเฮ้ยการจัดการการเงินเนี่ยมันทำยังไงนะครับเศรษฐีไม่ใช่เศรษฐีปัจจุบันนะฮะเศรษฐีเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเขามีหลักคิดมีหลักจัดการการเงินของเขาอย่างไรบ้าง ซึ่งความน่าแปลกใจคือไอ้หลักคิดเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ค่อยต่างจากหลักคิดทางการเงินในปัจจุบันนี้เลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอามาสรุปเนื้อหาสำคัญให้นะครับหนังสือ The Richest Man in the Babylon นะครับเขียนโดยคุณจอร์จ เอส แคลสันนะครับตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1926 นะครับดังนั้นหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนมา 98 ปีแล้วนะครับ แค่เขียนก็ 98 ปีแล้วนะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือคลาสสิกนะครับที่เล่าเรื่องราวในยุคบาบิโลนนะครับ ยุคบาบิโลนคือยุคก่อนนั่นนี่เลยนะฮะ เพื่อถ่ายทอดหลักการเงินครับที่เศรษฐีชาวบาบิโลนเนี่ยเขาได้ถ่ายทอดออกมานะครับ เรียกว่ากฎทองคำของการเงินนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถนำมาปรับใช้ในการวางแผนจัดการการเงินณปัจจุบันของเราได้นะครับ จุดเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือมีชาวบาบิโลน2คนนะครับเป็นเพื่อนกันก็คุยกันแหละครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยนะทำงานหนักมาทั้งชีวิตเลยอ่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะร่ำรวยเหมือนกับพ่อค้าคนนั้นสักทีนะครับซึ่งพ่อค้าหรือว่าเศรษฐีนะครับคนนั้นน่ะชื่อว่าอาคัตนะครับอาคัตเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีชาวบาบิโลนนะฮะคือเขาก็มาถ่ายทอดความรู้ของเขานะครับให้กับชาวบ้านก็คือไอ้ตัวละคร2ตัวนี้ฟังว่าเขาทำยังไงนะครับถึงจะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นเศรษฐีในมหานครบาบิโลนแห่งนี้ได้นะครับผมขออนุญาตสรุปเป็นประเด็นสำคัญทั้ง7ข้อเลยแล้วกันนะครับเขาอธิบายบอกว่าเฮ้ยการที่คุณอยากจะ อยากจะเป็นคนร่ำรวยเนี่ยนะคุณจะต้องข้อหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องรู้จักออมก่อนใช้นะครับ <laughs> ฟังคุ้นๆไหมเอ้ยเหมือนเราได้ยินกันบ่อยเลยเนาะออมก่อนใช้มันยังไงกันคือคุณอาคัสหรือว่าเศรษฐีชาวบาบิโลนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาคุณได้ทองมา10แท่งเนี่ยให้คุณเก็บทอง1แท่งไว้ก่อนและอีก9แท่งที่เหลือคุณค่อยใช้อ้าวเฮ้ยหลักการมันคุ้นๆนี่นะผมถึงบอกไงครับว่าไอ้หลักการเก็บก่อนใช้เนี่ยมันคงเป็นหลักการที่เราสามารถมาใช้กับชีวิตเราณปัจจุบันนี้ได้เลยนะฟังแล้วผมชอบนะตอนนั้นที่ผมอ่านเมื่อหลายปีที่แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งดีอะนะครับเรื่องที่2ครับเขาบอกว่า คุณเนี่ยจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายเฮ้ยคุณอีกแล้วนะเขาบอกว่าพยายามใช้จ่ายเฉพาะในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นนะแล้วก็ไม่ใช้จ่ายให้มันเกินกับรายได้หรือว่าทองที่หามาได้อันนี้ผมปรับภาษาเนาะให้มันเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายแต่ภาษาในหนังสือเนี่ยจะเป็นภาษากึ่งนิทานนิดนึงครับเช่นบอกว่าเราหาทองมาได้10แท่งนะครับก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้หมด10แท่งเลยเราต้องรู้จักประหยัดนะครับใช้เท่าที่จำเป็นซื้อหนังสัตว์ซื้อเครื่องนุ่งห่มอะไรพวกนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาเพื่อให้เราแบบเข้าใจง่ายๆนิดนึงแล้วกันนะครับเรื่องที่3ครับเขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องสร้างรายได้เพิ่มนะครับนอกจากจะเอาทองที่ได้มาเก็บไว้แล้วเนี่ยคุณต้องหาวิธีทำทองของคุณเนี่ยให้มันเพิ่มให้มันงอกเพิ่มขึ้นด้วยหรือเอาไอ้เงินของเราเนี่ยไปลงทุนต่อยอดนั่นเองนะครับและเรื่องที่4ครับเขาบอกว่าคุณต้องปกป้องทองของคุณที่คุณได้มาหรือว่าปกป้องทรัพย์สินเงินทองของคุณน่ะให้ดีที่สุดนะครับดังนั้นเรื่องนี้สำคัญหลีกเลี่ยงความเสี่ยงมองเรื่องความเสี่ยงทุกครั้งด้วยนะครับก็ยังคงเป็นความรู้ที่สืบทอดกันต่อมาเรื่อยๆนะครับข้อที่5เขาบอกว่าคุณควรจะเป็นเจ้าของบ้านด้วยตัวเองนะครับก็คือลดค่าเช่าเนาะโดยการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแต่ว่าข้อนี้ผมว่าบริบทอาจจะเปลี่ยนไปตามเวลาเนาะอันนี้ผมแทรกให้แล้วกันนะครับเพราะว่าในปัจจุบันก็มีเทรนด์ที่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ซื้อบ้านขึ้นมาเยอะหลายๆเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจแล้วกันอันนี้ผมอยากให้เราฟังเป็นไอเดียแล้วกันเนาะอะไรที่เอาไปใช้ได้เอาไปใช้อะไรที่รู้สึกไหมมันไม่ตอบโจทย์ไม่ match ก็ปล่อยไว้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าความรู้ชุดหนึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยมันอาจจะใช้ได้ณช่วงเวลานั้นแต่พอเวลาผ่านไปมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ดังนั้นก็พิจารณากันเองนะครับข้อ6ครับเขาบอกว่าให้สร้างรายได้เพื่ออนาคตนะครับเก็บทองไว้อย่าใช้ทองหมดนะครับให้เก็บทองไว้เผื่อลูกเผื่อหลานเจ้าด้วยนะครับและสุดท้ายครับเขาบอกว่าพัฒนาทักษะตนเองเพิ่มความรู้ความสามารถเพื่อจะหาทองได้เพิ่มขึ้นไปทำงานอย่างอื่นนะครับไม่ใช่แค่ค้าขายอาจจะปลูกพืชทำเกษตรด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นหลักการนะครับที่เศรษฐีชาวบาบิโลนชื่อว่าอาคัตได้เล่าไว้นะครับในหนังสือเล่มนี้ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันฟังดู basic นะแต่เมื่อเวลาผ่านมาไม่รู้เนี่ยตอนนี้ตั้งแต่เขียนหนังสือเล่มนี้จนวันนี้ก็เกือบ100 ปีแล้วครับหลักการพวกนี้ 90% ยังใช้ได้อยู่เลยนะครับซึ่งมันจะมีคำคมของชาวบาบิโลนด้วยนะซึ่งผมว่าผมชอบนะครับเขาบอกว่าเงินเนี่ยจะทำงานให้กับคนที่รู้วิธีการใช้งานมันนะครับแต่มันจะหลีกหนีจากคนที่ใช้งานมันอย่างประมาทนะครับหรือพูดง่ายๆว่าเงินเนี่ยมันชอบคนที่ใช้งานมันเป็นอ่ะคนที่ลงทุนแบบเงินต่อเงินเป็นรู้จักเอาเงินนี้ย้ายไปลงทุนอันนู้นเนี่ยเฮ้ยเงินมันชอบแล้วมันจะวิ่งเข้าหาส่วนคนที่แม่งใช้เงินไม่เป็นนะครับใช้เงินซีซัวลงทุนซีซัวอะไรแบบนี้เงินมันจะหนีนะครับอันนี้เขาเปรียบเปรยแบบน่ารักน่ารักนะแต่ผมว่า มันก็เจ๋งดีนะครับและอีกคำหนึ่งเรียกว่าเป็นคำคมประจำหนังสือเล่มนี้ที่ผมชอบมากเลยนะเขาบอกว่า อย่ามองหาวิธีลัดนะครับความมั่งคั่งที่แท้จริงมาจากความขยันและการวางแผน จิ้มจึกกลางใจนะครับชอบมากซึ่งมันเป็น identity ที่ผมยึดถือมาอยู่แล้วเป็นความเชื่อที่ผมยึดมั่นมาตลอดอยู่แล้วว่าการที่เราจะไปถึงเป้าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามในชีวิตนะครับการเดินทางตรงอย่างไม่ย่อท้อการเดินตามเป้าหมายอย่างไม่หยุดไม่หย่อนอดทนไม่ยอมแพ้นะครับ เล่นไม่เลิกแบบนี้ เป็นทางตรงที่ลัดที่สุดแล้วที่จะพาทุกคนไปถึงเป้าหมายได้นะครับไม่ว่าเป้าหมายของเราจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพ whatever การเดินทางตรงอย่างไม่หยุดไม่หย่อนความขยันความอดทนและการวางแผนที่ถูกต้องนะฮะเดินถูกทางเนี่ย มันเป็นทางตรงที่สั้นที่สุดแล้วที่จะพาทุกคนไปนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยฮะเป็นแนวคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ The Richest Man in the Babylon นะครับผมว่า สำหรับผมเป็นหนังสือการเงินเล่มแรกๆที่อยากให้ลองไปอ่านกัน อย่างเช่นใครที่รู้สึกไม่ชอบเรื่องการเงินเลยอ่ะรู้สึกแบบไม่เคยอยากจะเปิดใจกับเรื่องการเงินเลยรู้สึกมันเป็นเรื่องยากและไกลตัวอยากให้ลองเริ่มจากเล่มนี้เพราะผมการันตีได้เลยว่าภาษาในหนังสือนี้ทุกคนเข้าใจได้นะครับเพราะเป็นภาษากึ่งนิทานเนาะเราสามารถอ่านแล้วก็เพลิดเพลินไปกับมันได้สนุกมากๆนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยแนวคิดปรัชญาที่ผมว่า เอามาปรับใช้ได้จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วบ้างพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าชอบหนังสือเล่มนี้หรือว่ามีหนังสือการเงินง่ายๆเล่มไหนแนะนำนะครับผมอยากฟังคอมเมนต์จากทุกคนพิมพ์มาแนะนำกันหน่อยนะครับสำหรับผมผมให้เล่มนี้ The Richest Man in the Babylon นะครับและเพื่อนๆคิดว่าเล่มไหนน่าสนใจอีกพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับก็สำหรับพอดแคสต์ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะที่อยากมีชีวิตการเงินที่ดีขึ้นนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า 6 โมงเย็นทุกวันอาทิตย์นะครับกับ Wealth Wisdom Podcast Podcast ทางการเงินการลงทุนที่ช่วยให้ชีวิตการเงินของทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเจอกันใหม่ครับ